วิธี Copy Link YouTube นะคะ เราก็เข้ามาที่ช่องของเราตรงมุมขวานี้นะคะ มันก็จะมีชื่อช่องแล้วเราก็เข้ามาที่ ช่องของเรานะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เมื่อเราเข้ามาที่ช่องของเราปุ๊บนะคะ แล้วเราก็จิ้มมาตรงหัวมุม ที่มันจะมีขีด 3 ขีดตรงหัวมุมขวามือนะคะ 3 จุดอะค่ะ ก็กดไปปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าแชร์ พอกดคำว่าแชร์ปุ๊บนะคะ มันจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์ เราก็กดเลย พอกดคำว่าคัดลอกลิงก์เสร็จปุ๊บ เราก็เอามาวางที่โน้ตก็ได้ค่ะ เราก็เอามาวางที่โน้ตนะคะ อันนี้เขียนว่าลิงก์ YouTube แล้วเราก็เอามาวางตรงนี้ นี่เลยค่ะ นี่คือลิงก์ YouTube ของเรานะคะ พวกเราทุกคนง่ายมากเลย แล้วลองกดไปดูนะ เราก็กดเปิด ว่าใช่ไหมมาแล้ว ช่องของครูดีนี่นั่นเอง ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดเม้นต์ กดแชร์ให้ครูดีนี่ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ